สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ ตอนนี้มีอีเวนต์ใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเกาะแบบ colorful มากนะ หรือว่าสีสันแบบมาเป็นแบบ festival เลย ก็คืออีเวนต์มันจะเกี่ยวกับสีสันนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกันนะคะ ว่าอีเวนต์รอบนี้นะคะที่มาเนี่ย ก่อนที่จะน่าจะก่อนที่จะ HEROIC RACE เนี่ย ใช่ อันนี้มาคั่นช่วงหนึ่งนะ คิดว่าหลังจากนี้ก็จะเป็น HEROIC RACE แล้วนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ โอเค เรามาที่ collection ก่อนนะคะ ก็คือเขาจะมีแผ่นนี้นะคะ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งอ่ะเดี๋ยว แผ่นหนึ่งคือแผ่นไหนนะ เรามาดูก่อนว่าเขามีประกาศอะไรบ้างนะคะ ก็เป็น Carnival of Color นะคะ มี สองแผ่นด้วยกันนะคะ ก็มี New Collection ค่ะ ก็คือเราสะสมกระป๋องสีเนาะ มีกระป๋องสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน เหมือนจะกระป๋องสีเหลืองเนี่ยสะสมยาก เพราะว่าทรายไปดูในนี้มานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันก่อน อีเวนต์นี้มา เก้า วันกับอีก เก้า ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็คือทรายอัดหลังจากที่อีเวนต์มาแล้ว หนึ่งวันไง มันเลยเหลือประมาณ เก้า วัน เก้า ชั่วโมง จริงๆ มันก็น่าจะประมาณ สิบ ชั่วโมงกว่าแหละ โอเค เราก็เก็บเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือพวกอ่าไอเทมอย่างที่เขากำหนดในแต่ละอีเวนต์นะคะ ก็คือ สอง กระป๋องสีนะคะ ชื่อ Blue Paint Can นะคะ ก็คือกระป๋องสีนั่นแหละ แล้วก็ Red Paint Red Paint Can นะคะ อันนี้ก็คืออย่างละสอง สีน้ำเงินสอง แดงสองเนี่ย ก็จะได้ของรางวัลในชุดนี้ จะได้ตัววงล้อนี้นะคะ ซึ่งวงล้อนี้ก็จะมีสุ่มของรางวัลนะคะ คือเป็นออฟของ Purple Color นะคะ เป็น Purple Dragon นั่นเอง ก็เป็นสีม่วง ซึ่งธาตุน่าสนใจค่ะ เป็นสีธาตุ แล้วก็เริ่มต้นด้วย Legend Dark War แล้วก็ Flame นะคะ ซึ่ง Legend กับ War โอเค ส่วน Dark ก็เอาไว้สู้กับ Light ได้นะคะ แล้วก็มีพวกสุ่มอาหารอะไรอย่างนี้ อันนี้น่าจะได้หมดเลยปะอ๋อ อันนี้ได้สี่นะคะ ก็คือรางวัลทั้งหมดเนี่ยสุ่มได้สี่อัน ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไรแหละ ก็คืออาหารอยู่ในช่วง แปดหมื่น ถึง แสนหกนะคะ ก็เยอะอยู่ เพราะว่าตั้งต้น แปดหมื่นหนึ่ง เนี่ย แปลว่าอาหารก็คือแบบไม่ได้ไล่หลักพันแบบโดยทั่วไปนะคะ แล้วก็มีกุญแจหัวสิงนะคะ ซึ่งเอาไปใช้ใน Dragon Rescue ได้ด้วย นี่ อันนี้สามอัน ปกติเขาเหมือนเขาไม่ค่อยแจกในอีเวนท์ที่เก็บของแล้วมาแลกนะ อันนี้เป็นกล่องนะคะ เป็นแบบเหมือนเป็นวงล้อชื่อ Color Wheel Chase นะคะ Color Wheel ก็คือเป็นวงล้อสีนะคะ ถ้าใครเรียนแบบสายศิลปะเงี้ย หรือว่าพวกทาง art art เขาก็จะเป็นแบบพวกอ่าสีต่างๆ เช่นแม่สีอย่างเงี้ย น้ำเงินเหลืองแดงผสมได้อะไร แล้วก็เป็นวงล้อนะคะ แล้วก็กระจายสีอะไรเงี้ย มันก็เป็นหลักการของอ่าทาง art art นะคะ เขาเรียก Color Wheel นะคะ เป็นวงล้อสี โอเค ต่อไปนะคะ ในส่วนของ อ่ะ อันที่สองเนี่ย เก็บกระป๋องสีน้ำเงินได้สอง แล้วก็เก็บกระป๋องสีเหลืองได้สองนะคะ ก็คือเริ่มมีกระป๋องสีเหลืองและกระป๋องสีแดงเนี่ย ข้างบนนะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยแค่เปลี่ยนตัวค่ะ แบบเหมือน เห็นปะว่าจะเป็นตัวที่เปลี่ยนไปจะเป็น Green Dragon นะคะ ก็คือผสมสองอันจะได้ม่วงใช่ไหมอ่า แปลว่าเขาเล่น Color Wheel นะคะ ก็คือน้ำเงินบวกกับ สีแดงนะคะ เป็นแม่สีจะได้สีม่วง อ่า สุดยอดเลยนะคะ อันนี้ก็ โอ้ เข้าใจแล้ว แล้วก็สี น้ำเงินบวกสีเหลืองก็จะได้เขียวใช่แล้ว อ่า เราก็ดูตามสีมังกรได้เลยก็จะได้ Green Dragon นะคะ แล้วก็ของรางวัลก็สุ่มเหมือนเดิม จากข้างบน ส่วนสีแดงรวมกับสีเหลืองได้อะไร อ่า สีส้มนะคะ อันนี้ก็เป็นการผสมสีเป็น Orange Dragon เฮ้ย แบบมีความ create อะ อีเวนต์ ส่วนอันนี้นะคะ เก็บกระป๋องสี อันนี้ต้องแดงสอง เหลืองสองเนาะ ถึงจะได้เป็นส้ม แล้วก็ Paint the City Blue ก็คือเก็บได้สิบอันเมื่อไหร่นะคะ นี้จะได้ของรางวัลข้างล่าง ได้สองในสี่ไอเทมนี้นะคะ ก็คือสุ่มระหว่างสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน เป็น orb นะ แล้วก็พวก Joker Orb E กับ L นะคะ อันนี้ก็ จะได้สัดส่วนที่มากขึ้น ถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ ตะกี้ถ้าเป็นกระป๋องสีน้ำเงินสิบอันเนี่ยจะได้ อ่ะ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันนี่ เดี๋ยว ต่างกันที่ตรงไหนอะ โอเค ไม่ว่าจะอะไรสิบอันเนี่ย ก็จะสุ่ม อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องน้ำเงิน แดง หรือว่าเหลือง โอเค แล้วถ้าสมมุติว่าเก็บสีได้ทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ Purple Dragon นะคะ Yellow Blue Red นะคะ Green Orange อันนี้ก็คือจะได้ตัว การันตีนะคะ ก็คือเป็นออฟหนึ่งในนี้เลยอะ่ะ ก็คือจะเป็น Red อะไรเนี่ย Acrylic นะคะ เป็นสีประเภทหนึ่ง Oil Paint Oil Paint สามารถผสมได้ใส่มีสูตรเหมือนกัน อันนี้ก็เคยผสมได้แล้วแต่ยังไม่ได้ลงคลิปเนาะ อันนี้ก็คือจะแบบได้ในส่วนของการันตีได้สามอันเลยนะคะ ออฟสามตัวนี้ แล้วก็ gem เนี่ยก็คือ random ระหว่างห้าสิบกับยี่สิบห้าก็คือเยอะอยู่ดี กรณีเนี้ยทรายเห็น Blue Dragon เนี่ยมีอยู่ในอีเวนท์ที่เป็นตัว Mass ไม่ใช่ Mass Coin สิ ตัว grid นะคะ ที่แบบเดินตาม อ่า เดินตามตาราง อันเนี้ยเหมือนจะมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะแอบเห็นนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันละกันเนาะ อันเนี้ยมีไปเก็บตามช่องได้ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ เดี๋ยวเราไปดูสายพานอันนี้ดีกว่า เออ มันจะมีรางวัลอ่ะ อ่ะ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มี อันนี้ก็เก็บได้จากตรงนี้ด้วยอ่ะ Red นี่เห็นไหมว่าอีเวนต์พวกรองๆเนี่ยสามารถมาเก็บพวก ตัวที่เราอยากจะเอาไปสะสมในส่วนที่เป็นอันสุดท้ายของตัวแรกไอเทมนะคะ นี่ก็มาเก็บตรงนี้ได้เนาะ จะมีอันนี้แหละที่เป็น Red Dragon นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Mystic ด้วย ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอีเวนต์รองๆที่เอาไว้เก็บมังกรได้นะทรายก็เล่นไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้ เดี๋ยวปิดก่อนปิดไม่ได้อะ ค่ะ ก็จะเป็นอีเวนต์หน้าตาเกาะเป็น festival สีนี้ แล้วก็ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมแผ่นกัน อันนี้หมดแล้วนะคะสำหรับการอธิบายการรับรางวัลนะคะ อันนี้มาวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบแปด นะคะอีเวนต์นี้ แล้วก็มีอ่ะแผ่นนี้ดีกว่า อ่าแผ่นนี้ก็คือแบบเขาจะบอกว่าภาพรวมว่ามังกรมีอะไรบ้าง ในส่วนของตัวพระเอกนะคะ หรือว่านางเอกในแต่ละอีเวนต์เนี่ยจะมีตัว red เนี่ยให้เก็บจากเกาะที่ตะกี้นะคะ ที่ทรายบอก puzzle นั่นเองก็คือจะมีตัว red ที่เป็น mystic นะคะ เหมือนจะเป็นตัวใหญ่ที่สุดในสี่ตัวนี้ สีเขียวเก็บได้จาก runner runner ก็คือเดี๋ยวอีเวนต์ก็คงมาหลังจากนี้นะคะ ส่วนอีเวนต์ที่ on on air อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือสีม่วง สีม่วงเก็บได้จากเกาะสีรุ้งนะคะ ที่เป็น grid นะคะ ที่เป็นตารางเดินชมพูทวีปค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่าตัวแมสเหมือนเดิมปลดล็อกกรงมังกรน่าจะเป็นสีส้มป่ะตัวเนี้ยก็คือเก็บมังกรสีตัวนี้ได้ตามอีเวนต์หลักๆนะคะ ที่จะมาแล้วก็วนเวียนกัน แล้วก็ของรางวัลอย่างที่บอกนะคะ ก็คือ สาม กระป๋องสีนี้เก็บแล้วได้อะไรบ้างเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างที่ไปดูในอาการแรกนะคะ ตรงที่ทรายบอกมาเนาะอันนี้สำหรับ Carnival of Color นะคะ ก็จะมีอธิบายอีกทีนึงนะคะว่ากล่องนี้ แบบมันยังไงคือจริงๆอ่ะจะเก็บกระป๋องสีได้ก็คือต้องเก็บกล่องนี้นะคะ ซึ่งกล่องลักษณะนี้ตะกี้เห็นว่าในอีเวนต์อะมีกล่องหน้าตาแบบนี้อยู่ อันนี้เรียกว่ากล่อง เอ่อชื่อว่ามันต้องมีชื่อสิ อ่ะเดี๋ยวจุดจุดจุด Crazy Color Combination เนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้ว่า ตอนนั้นอ่านว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่ากล่องนี้ชื่ออะไร มันชื่อว่า กล่องนี้ชื่อว่า อ่า นี่ Paint Chase นะคะ เห็นไหมว่ามันจะมีของอยู่ข้างในก็ random นะคะ มากสุดก็คือสีละสองนะคะ มากสุดแล้วก็น้อยก็อย่างละหนึ่งแค่นั้นเอง แต่ก็ไม่พ้น กันมากนะคะ แบบสองไม่สองก็หนึ่งอะไรอย่างนี้ อ่ะ เก็บ ตัวอันนี้นะคะ Paint Chase นะคะ เพื่อที่จะได้ อ่าตัวกระป๋องสีเหลืองแดงน้ำเงิน ส่วนที่หาก็คืออีเวนต์สี่อันอย่างที่ทรายบอกเนาะก็คือมี Puzzle มี ตัว grid นะคะ มี Mask แล้วก็มี Runner นะคะ ซึ่งอีเวนต์นี้ก็จะมาไล่เรียงกันอีเวนต์อ่ะดูวันที่ตรงนี้แล้วกันเนาะสำหรับอีเวนท์ที่จบสุดท้ายเลยก็จะเป็นอีเวนต์เหมือนเดิมก็คือ Mask นะคะ ที่ปลดล็อกกรงมังกร อันเนี้ยเกาะเนี้ยคุ้นกันไหมก็คือคุ้นมากใช่ไหม เป็นเกาะที่เคยมีมาแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วมันจะมีหน้าตาแบบเป็นน้องมังกรเป็น festival อย่างเงี้ยแหละแล้วก็เก็บได้อีกสองอันนะคะ ก็คือดู Dragon ที วี นะ อันนี้สัญลักษณ์นี้แล้วก็มีสู้แบบ quest temporary quest ก็คือแบบ pop up แค่ไม่กี่วันอะไรเงี้ยก็สามารถเก็บได้เหมือนกันนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับ Carnival of Color วันนี้ทรายมาแบบเร็วๆนะคะ มาอธิบาย Review ภาพรวมนะคะ ก็อย่าลืมไปเล่นการสองอีเวนต์นี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะจบลงแล้วในวันที่ อ่ะ ไปดูวันที่กันตะกี้ไม่ได้อ่านวันที่ใช่ปะอันเนี้ย จบวันที่สิบห้านะคะ แล้วก็อ่าตัว Puzzle เนี่ยจบวันที่สิบสามก็ ยังไม่ได้แบบใกล้ๆเนี้ย โอเค ก็ยังเล่นได้อยู่นะคะ แล้วก็จะมีอีเวนต์ระหว่างใช่ไหม ใช่ อันเนี้ยจะมี runner ก่อนนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็นปิดท้ายด้วย mask เดี่ยวๆเลย ที่ยังอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็คือจบทุกอย่างอ๋อแล้วก็จะมี mask กับ runner มาพร้อมกัน คล้ายๆอันเดิมอะค่ะ ที่แบบมี mask ก็มี runner คู่กัน แล้วก็ puzzle แล้วก็ grid อะไรแบบเนี้ย ตอนนี้เหมือนจะเป็นแพ็คคู่อะไรประมาณนี้เนาะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะคะนิไซก็ช่วงนี้ก็แบบเรียกว่าอะไร ก็อย่างที่บอก ไม่ค่อยว่างเลย อันนี้ก็เลยจะมาแบบรีวิวโอเวอร์วิวประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็เอาไว้เจอกันนะคะ แต่ก็พยายามจะเออลงคลิปให้ได้ทุกวันแล้วกัน แบบอันไหนที่แบบไม่ได้ลงก็คืออาจจะไม่ว่างจริงๆนะ เพราะว่าแบบพยายามเจียดเวลาละ แล้วก็แบบช่วงนี้วุ่นวายมากจริงๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันเนาะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้